ช่วงนี้ฝนตกลงมาบ่อยมากๆค่ะ และที่บ้านนะคะ ก็มีต้นไม้เยอะวันที่พายุเข้านะคะ
และ
ต้นไม้หลังร้านนะคะ กิ่งก็หักล้มลงมาด้วยค่ะคืนนั้นคุณหลังก็รีบจัดการเลยค่ะ ไปเอาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงนะคะ มาทำกันตัดแต่งให้หมด ช่วงนี้นะคะ ฝนตกพายุเข้านะคะ บ้านพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีต้นไม้ระวังกันด้วยนะคะ อาจจะมีต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้นะคะหักลงมาโดนหลังคา
วันนั้น
ที่พายุเข้าหมู่บ้านน้องมดนะคะ มีบ้านลุงคนนึงค่ะ ก็คือต้นไม้หักลงมาบ้านพังทั้งหลังเลย สงสารเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีต้นไม้เยอะๆต้องตัดแต่งกิ่งไม้กันแล้ว
ตอนนี้
น้องมดก็ระวังขึ้นแล้วนะคะ ก็คือจะใช้เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้ของโอซุกะนะคะ ตัดแต่งกิ่งไม้ไปเลย
เป็นเลื่อย
ไร้แปรงถ่านนะคะ แล้วก็มีด้ามไร้แปรงถ่านหากไม่ต้องการตัดกิ่งสูงๆนะคะ เราก็สามารถถอดออกมาเลื่อยแบบนี้ได้ค่ะกิ่งไม้ที่โดนพายุหักล้มลงมานะคะ คุณหลังก็จัดการหมดเรียบร้อยแล้วเช้าวันต่อมานะคะ คุณหลังก็จะมาตัดกิ่งไม้ตรงนี้ค่ะต้นลีลาวดีนี้นะคะ กิ่งของเขาก็หักง่ายมากๆค่ะ ถ้าฝนตกแล้วก็มีลมแรงๆนะคะ กิ่งอาจจะหักล้มลงมาได้ดังนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดก่อนเลยค่ะตัดเฉพาะกิ่งที่เลยขอบถนนออกมานะคะ วันนี้น้องมดนะคะ ก็แต่งตัวไม่ค่อยทะมัดทะแมงค่ะน้องมดก็เลยให้คุณหลังนะคะทำการตัดแต่งกิ่งด้ามเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้นะคะ ก็แข็งแรงค่ะ เพราะทำมาจากอลูมิเนียมใช้งานดีมากค่ะ แล้วก็ไปตัดแต่งกิ่งที่ล้มลงมาโดนหลังคานะคะ ช่วงนี้บ้านพี่ๆท่านไหนนะคะ ฝนตกกันบ้างบ้านน้องมดนะคะ ฝนยังตกอยู่เลยค่ะปล่อยๆและอีกไม่นานนะคะ ก็จะเข้าฤดูฝนแล้วน้องมดว่าถ้ามีเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้นะคะ ติดบ้านไว้จะดีมากๆเลยค่ะเพราะเวลาหน้าฝนนะคะ กิ่งไม้ก็จะหักล้มลงเราก็ทำการตัดแต่งไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเกิด
และวันนี้
คุณพ่อก็ให้มาตัดแต่งกิ่งไม้ให้ด้วยนะคะ กลัวถ้าพายุมาอีกรอบนึงนะคะ กลัวกิ่งไม้จะหักล้มลงบนหลังคาค่ะ จริง ๆ ทางบ้านน้องมดนะคะ ชอบต้นไม้มากๆค่ะ ไม่อยากตัดแม้แต่ต้นเดียวเลยนะคะ แต่ถ้ากิ่งอันไหนนะคะ งมลงมาโดนหลังคานะคะ เราก็จะต้องทำการตัดแต่งให้เรียบร้อยค่ะ ไม่งั้นช่วงหน้าฝนนะคะ กิ่งต้องหักลงมาโดนบนหลังคาแน่นอนค่ะ พี่ๆนะคะ สอบถามพิกัดเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงน้องมดมาเยอะมากๆค่ะนี่เลยนะคะ กดในตะกร้า TikTok น้องมดได้เลยซื้อไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ใช้ตลอดทั้งปีเลยแข็งแรงทนทานสุดๆเลยค่ะ ไปตามกันได้เลยนะคะ